นายกรัฐมนตรียังคงสงวนท่าทีที่ไม่ตอบให้ชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตทางการเมืองแต่พลเอกประวิตรกลับตอบชัดเจนว่าไม่มีอะไรพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพี่น้องกันสสก็ดูดกันไปกันมาไม่มีอะไรค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่คลุมเครือและยังไม่มีความชัดเจนจะแยกกันเดินแล้วร่วมกันตีของพี่น้องสองปอที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ขณะนี้มีแต่กระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องโดยในวันนี้นายกรัฐมนตรีได้หารือกับสภาธุรกิจสหรัฐอเมริกาอาเซียนหรือ USABC และคณะนักธุรกิจจากสภาธุรกิจสหรัฐอเมริกาอาเซียนซึ่งถือเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจกันมาอย่างยาวนานมีบทบาทร่วมกันมาตลอดพร้อมย้ำว่าไทยพร้อมเปิดโอกาสใหม่ๆทางเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนซึ่งไทยพร้อมร่วมมือกับภาคเอกชนสหรัฐเพื่อมุ่งส่งเสริมความเข้มแข็งการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างสมดุลและครอบคลุมและให้ภาคธุรกิจโดยเฉพาะ SME ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมบนพื้นฐานโมเดลเศรษฐกิจ BCG เพื่อพัฒนาไทยไปสู่การเป็นศูนย์กลางด้านการลงทุนของภูมิภาค แต่ภายหลังการหารือนักธุรกิจสหรัฐนายกรัฐมนตรีไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวและยังคงสงวนท่าทีในการตอบเกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองที่จะไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติที่หลายฝ่ายรอฟังความชัดเจนรวมถึงกรณีพรรคประชาธิปัตย์มีการทวงถามถึงการปรับคณะรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคที่ได้ส่งชื่อไปนานถึง 7 สัปดาห์และกระแสข่าวการปรับตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีโดยจะให้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีมาทำหน้าที่แทนนายดิษทัศน์โหตรกิจ ส่วนความเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นวันนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้เป็นประธานเปิดงานสัมมนาและนิทรรศการเศรษฐกิจดิจิทัลไทยแลนด์ 4.0 ประเทศไทยไปไกลกว่าที่คิดซึ่งภายหลังเปิดงานพลเอกประวิตรยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาหรือมีความขัดแย้งกับพลเอกประยุทธ์เพราะอยู่ด้วยกันมา 40-50 ปีแล้วส่วนกรณีสสพรรคพลังประชารัฐโดนดูดก็ไม่มีก็แค่ดูดไปดูดมานี่แหละก็พรรคเดียวกันนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกพลเอกประยุทธ์กับตนเองเป็นพี่น้องกันไม่มีอะไรอยากไปอยู่ก็ไปไม่ว่าอะไรไม่น้อยใจที่พลเอกประยุทธ์จะไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะมีลูกพรรคอีก 100-300 คนที่ต้องอยู่ที่จะต้องทำงานร่วมกันพรรคนี้จะต้องเป็นพรรคที่เป็นหลักให้กับประเทศชาติต่อไป อย่างไรก็ตามยังคงต้องติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อเนื่องเพราะตั้งแต่เสร็จสิ้นการประชุมเอเปกนายกรัฐมนตรีก็มีภารกิจลงพื้นที่พบประชาชนและสสต่อเนื่องทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดโดยในสัปดาห์นี้วันที่ 30 พฤศจิกายนจะเดินทางลงพื้นที่แปลงนาเพื่อเปิดโครงการข้าวลัก BCG โมเดลนำร่องระยะที่ 1 และทำการเกี่ยวข้าวในแปลง ร่วมกับชาวนาก่อนที่จะเดินทางไปพบปะเกษตรกรในเวทีเสวนา เพื่อรับทราบแนวทางการปฏิวัติการทำนาสู่ความยั่งยืน ตามแนวทางที่ได้มอบนโยบายไว้ พร้อมร่วมเสวนากับเกษตรกรอีกด้วยที่น่าจะเป็นการส่งสัญญาณทางการเมือง